สวัสดีจ้า ยายเดือนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความคิดถึง มาชวนกินข้าวอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายเดือนก็มีซุปหน่อไม้จ้า มีซุปหน่อไม้บ่มีหยังหลายจ้า ก็สิบ่มาก็สิคิดฮอดกันเนาะจ้าเนาะ ยายเดือนได้ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ แล้วก็มีเนื้อทอดน้ำปลานะจ้ะ เนื้อทอดน้ำปลา แล้วก็มีปลาแดกแจ่วบองถ้วยเก่าละจ้า แล้วก็มีผักหมจ้า ผักหมต้ม ผักก็มีหลายแนวจ้า จ้า เฮามาลงมือกินกันเลยจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวนะ มากินนำยายเดือนจ้า มาเด้อ มาเด้อ ออกมานั่งกินข้าวนอกบ้านจ้ามื้อนี้ ออกมานั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกจ้า ลมเย็นๆ จ้ามื้อนี้ อากาศดีก็เลยได้ออกมานั่ง คุณยายสิมีแนวโชว์จ้า แล้วเบิ่ง ผักต้นหอมของคุณตาเพิ่นปลูกนะจ้า งามคัก เบิ่งติล่ะจ้า อ่อนซ้อนสะออนนะจ้าเนาะ คุณตาอายุ 82 แล้วนะจ้าเนาะ เพิ่นยังทำสวนปลูกผักอยู่จ้า เพิ่นมักนะจ้า เพิ่นมักของเพิ่น น้ำผลไม้ของคุณยายคือเก่าจ้า สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล แล้วก็อันมะเขือเทศจ้า มื้อนี้บ่มีแดดจ้ะ ลมดีดี เลยได้ออกมาข้างนอก กินข้าวอยู่ข้างนอก ถ้าเป็นมีแดดนี่ ออกมานั่งบ่ได้แท้ เดี๋ยวน้ำมันนี่มันสิย้อยออกนำแถวนี้ นั่งข้างนอกเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ธรรมดาเนาะจ้ะ ของหวาน ของหวานผู้เฒ่า ไปก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้ คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ หากว่าชอบคลิปของคุณยายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้ะ สำหรับคลิปนี้คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า